เย็นนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมาขับรถรีวิว ถนนพหลโยธินนะครับช่วงของ ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม ก็พาเพื่อนมา ดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับของตำบลบ้านดู่ นะครับผม ตำบลบ้านดู่นี้ก็ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณสัก3 กิโลเมตรครับ นี่ครับ ก็จะมีเป็นศูนย์ Honda นะครับอันนี้คือเรา กำลังจะวิ่งเข้าเมืองนะครับผม เริ่มต้นจาก สี่แยกไฟแดงหน้าราชภัฏนะครับ ก็จะผ่าน ตรงบิ๊กซี2นะครับแล้วก็จะเข้าเมืองนะครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศสองข้างทางนะครับของตำบลบ้านดู่นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกากับอีก30 นาทีครับประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับ5 โมงเย็นนะครับผม ก็จะมีบรรยากาศด้านข้างซ้ายก็จะมีเป็น ขาย ทุเรียนครับ เนี่ยมีขายประจำนะครับจุดตรงนี้ทุเรียนนะครับผม ก็จะเป็น ถนน6เลนนะครับผม ครับ ด้านฝั่ง ขวามือนะครับตรงสะพานลอยก็จะเป็น ตลาดบ้านดู่นะครับผมก็จะมีธนาคารกสิกรไทยนะครับ ฝั่งซ้าย มีธนาคารกรุงเทพนะครับอยู่ฝั่งขวานะครับผม ตอนเย็นๆตรงช่วงของบ้านดู่เนี่ยรถเยอะนะครับ ต้องขับรถ ระมัดระวังหน่อยเพราะว่า รถเยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะชนท้ายสูงครับผมเพราะว่าช่วงจังหวะนี้จังหวะที่คนเร่ง ขับกัน บางคนก็เลิกงานก็รีบรีบกลับบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ไม่ได้ระวังนะครับ แล้วก็ช่วงจาก สี่แยกไฟแดง บ้านดู่ หรือสี่แยกไฟแดงสนามบินไปถึง สี่แยกไฟแดงกลางเวียงเนี่ย จะมีช่วงหนึ่งที่เขากำลังทำถนนนะครับอัปเดตวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2564 นะครับ มีการทำถนนอยู่นะครับผมด้านหน้าครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงสนามบินนะครับผม ซ้ายไปสนามบินตรงไปเข้าเมืองขวาก็โน่นแหละครับ พะเยานะครับผม นี่ก็บิ๊กซีครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้นะครับเนี่ยช่วงตรงเนี้ยตรงหน้าแมคโครนี่ครับเขาจะมีการ ทำถนนนะครับแต่ก่อนมันจะเป็น ลักษณะเป็นลาดยางนะครับตอนนี้เขา คงจะเปลี่ยนเป็นลักษณะแบบเป็นคอนกรีตนะครับผม ด้านซ้ายก็ เป็นแมคโครนะครับ แมคโครเชียงราย ฝรั่งเขาเรียกมาโคร คนไทยเรียก แมคโคร ก็ตามความเข้าใจครับ ฝั่งโน้นปิดครับฝั่งซ้ายโน้นปิดนะครับตอนนี้ก็ให้วิ่งเลนนี้นะครับ สวนทาง แล้วก็ฝั่งขวามือนี่ครับก็คือ วัดขัวแคร่นะครับวัดนี้ก็มารีวิวหลายครั้งแล้วนะครับวัดขัวแคร่วัดนี้นะครับ นี่วัดขัวแคร่ ก็ทำเป็นคอนกรีตก็ดีนะครับมันวิ่งสบายนะครับ มันก็น่าจะทนกว่าลาดยางเนาะ ตามความเข้าใจของผมนะ น่าจะทนกว่านะครับผม แล้วก็ถนนเส้นนี้รู้สึกว่าจะมีการปรับปรุงก่อสร้าง ตลอดนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาเลิกงานก็อาจจะทำให้รถติดบ้างนะครับผม นี่ครับ ก่อสร้างถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ จะเข้าไปใช้เลนปกตินะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ขอเข้าไปอยู่เลนซ้ายดีกว่านะครับ นี่ก็ศูนย์ฟอร์ด เรื่องปั๊มน้ำมันเส้นนี้เยอะเลยครับมีปั๊มน้ำมัน PT ปั๊มเชลนะครับ ปั๊มปตท.ปั๊มคาวเทค เยอะแยะมากมายนะครับผม ปั๊ม PT นะครับ เนี่ยทำเป็นคอนกรีตใช่ไหมฮะดูจะเหมือนจะ ทนกว่าลาดยางเนาะ นะครับ อันนี้เข้าไปยังหมู่บ้านฟ้าใสครับ นี่นะ นี่ก็ YMCA นี่เป็นโรงแรมครับ จังหวัดเชียงรายนี่ก็ในตัวจังหวัดเองก็เป็นจังหวัดไม่ใหญ่นะครับ เทียบกับจังหวัดเชียงใหม่แล้วโหเชียงใหม่ใหญ่กว่าเชียงรายไม่รู้กี่เท่าตัวครับ แล้วก็ คลิปเราก็จะไปสิ้นสุดตรงนี้ครับด้านหน้าสี่แยกไฟแดงถนนกลางเวียงนะครับสามแยกสิครับไม่ใช่สี่แยกเพราะตรงนี้มันจะเป็นสามแยกนะครับ สามแยกไฟแดงถนนกลางเวียงนะครับ ด้านหน้า ไฟเขียวพอดีเลย ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ แต่ไฟเขียวตรงนี้นานนะครับ ถ้าเราขวานะครับก็จะเข้าไปวิ่งใน ถนนเส้นถนนกลางเวียง ถ้าเราขวานะครับก็จะเข้าไปวิ่งบนถนนกลางเวียงนะครับเห็นไหมนั่นป้ายถนนกลางเวียง นะครับผมแล้วก็เข้าไปยังกลางเมืองเชียงรายนะครับถนนเส้นนี้ก็คือพหลโยธินนะครับผม ก็โอเคครับก็ ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในช่วงต่อไปนะครับ อาจจะเป็นช่วงของ จากสี่แยก ไฟแดงแถวฝั่งหมิ่นไปยัง สี่แยกไฟแดงพ่อขุนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับไปแล้วครับผม